พัฒนาตนเองและกระบวนการทำงาน ตลอดทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กรและบุคลากร มีการวิเคราะห์ผลมา และนำผลการวิเคราะห์กำหนดเป็นแนวทาง การดำเนินงานตามกรอบมาตรฐานกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กร และบุคลากร ณ จังหวัดจันทบุรี ระหว่าง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประถมศึกษาสารคามเขตสอง สมควรได้รับการขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมเชิง ปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากร
พรทิพย์นะคะ ท่านวิทยากรนะคะ รองศาสตราจารย์ดรชวลิตชูกำแพงนะคะคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ท่านอาจารย์สุรเชษฐ์พร้อมทั้งคณะวิทยากรวิทยากรนะคะจาก เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะคะ ป้าย เรายังไม่รู้จักตัวตนของเราเลยนะคะวันนี้เราจะทราบว่าตัวตนของเรายังไงป้ายยังตรงนั้นหรือว่าอาจจะเป็นรองพรทิพย์หรืออาจจะเป็นน้องปูน้องก้อยก็ได้นะคะตรงนั้น เป็นนัยยะว่าเราจะมาหาตัวตนจริงเพื่อที่จะนำเข้าสู่องค์กรที่มีคุณภาพได้ยังไงนะคะโดยเฉพาะองค์กรตอนนี้นะคะต้องทันสมัยแล้วก็มีคุณภาพ มีได้พีความพร้อมบางคน ไม่ใช่เตรียมความพร้อมเพื่อวันนี้บางคน มองข้ามไปเป็นการเอ็กชุดไปอะไรต่างๆนานาในในอาหารทะเลใน
สลับกิจกรรมนะครับ เพื่อให้ หมอลำสองคณะเนี่ย เป็นไปด้วยความ smooth และเรียบร้อยนะครับ ผมกับอาจารย์สุรเชษฐ์จะมาในแนวของ การทำสถิติการสร้างระบบงานนะครับ ส่วนวันนี้เราคงมีกิจกรรมในส่วนผมนี่จะจบประมาณบ่ายสองโมงครึ่งผมมีนัดประชุมอีกสองงานวันนี้นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็
แปรรูปมาเป็นทางการศึกษาเอฟเฟกนะครับ ซึ่ง ทางท่านผอเขตท่านท่านอยากได้อยากเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มาให้กับทาง ก็ยินดีที่ได้แลกเปลี่ยนครับ
ก็เดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ให้ทางทีมสันทนาการก่อนนะครับ เชิญท่านผอครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุจิตปานจำลองครับ ข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสองครับ
สวัสดีครับมโนพนาวครับข้าราชการบำนาญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามครับ
สวัสดีครับ สรายุทธเสนาสุธรรมครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเรียงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสองครับ สวัสดีครับ
ฉันแล้วก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเธอคนเดียว ไม่แลเดียวไม่เสียเวลา เช้าหนึ่งวันนั้นแล้วหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกา เดี๋ยว หนึ่งวันนั้นแล้วหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกา เธอกระโดดเข้ามาก็บอกว่ารักรักฉันคนเดียว ฉันแล้วก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเธอคนเดียวที่อื่นก็ไม่แลเดียวก็ไม่แลเดียวไม่เสียเวลา เช้าหนึ่งวันนั้นแล้วหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกา เธอกระโดดเข้ามาก็บอกว่ารักรักฉันคนเดียว ฉันแล้วก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเธอคนเดียวที่อื่นก็ไม่แลเดียวก็ไม่แลเดียวไม่เสียเวลา เช้าหนึ่งวันนั้นแล้ววันหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกา เธอกระโดดเข้ามาก็บอกว่ารักรักกันคนเดียว ฉันแล้วก็บอกว่า ข้าบอกคนนั้น มีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอไว้ในตัว เจ้าอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายหมายกัน ฉันอยากจะบิน บินไปถึงดวงจันทร์ ถ้าบอกคนนั้น มีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอมาไว้ในตัว เจ้าอย่ามองมัวเลยนะกระต่ายหมายจันทร์ แล้ววันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา เธอกระโดดเข้ามาก็บอกว่ารักรักฉันคนเดียว ฉันแล้วก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเธอคนเดียวหญิงอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา อยากจะบิน บินไปถึงดวงจันทร์ ถ้าบอกคนนั้น มีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอไว้ในตัว เจ้าอย่ามองมัว เลยนะกระต่ายหลายใจ ผมอยากจะบิน
จับหู จับไหล่ จับไหล่ จับหู จับหัว จับเอว ใส่ใส่เอวใส่เอว เอามือจับหัว จับหู จับไหล่ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็กลับข้างหลังหมุนไหล่
หัว หู
ตา ไหล่
แขนซ้าย
แขนซ้าย
แขนขวา
แขนขวา
นี่ขา
เอาไว้ก้าวเดินงางงาง
นี่คือแขนขวา
นี่คือแขนขวา
แขนซ้าย
แขนซ้าย
นี่คือไหล่
นี่คือ
ตา
ตา
หู และหัว
และหัว
แลงามทั้งตัว
แลงามทั้งตัว
ยามเดินไปมา
ยามเดินไปมาหมุน
ลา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 แล้วก็หมุนกลับ
หมุนกลับ
ได้ป่ะนี่
ไหล่จับไหล่จับหูจับหัว
จับเอวแล้วก็ใส่ตัวจับเอวแล้วก็ใส่ตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่เอาหมุนไหล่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  จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขนจับใจลงไปไม่แพ้จับใจลงไปไม่แพ้เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เข่า
ทั้งหมด เรามาร้องรำทำเพลง
ร้องเพลงเป็นเพลงที่น้องไทยเออ
น้อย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 น้อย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 
เรามา เรามาร้องรำทำเพลง เรามาร้องรำทำเพลง ร้องเพลงเป็นเพลงที่น้องไทย
เดียวเดียว เดียว เดียวครับ
เรามาร้องรำทำเพลง ร้ น้องไทย น้อยน้อยน้อย เรามาล้อรำทำเพลง เรามาล้อรำทำเพลง ร้องเพลงเพลงพี่น้องไทย อะไรน้อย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  อะไรน้อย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  น้อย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  น้อยน้อยน้อย ตุ๊กตาตุ๊กตา มาโยกมาโยก มาโยกมาโยก ขอเสียงคนนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตุ๊กตาบาร์บี้ คุณแม่ฉันไปตลาดคุณแม่ฉันไปตลาดไปเดินหน่วยนาจะลูกลูกค้า คุณแม่ไปซื้อมาโยกมาโยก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  โยก คุณแม่ไปซื้อมาโยกมาให้ลูกลูกค้าได้ลองเล่นดูอ้าวโยกโยกโยกเออโยกโยกโยกเออพัดพัดพัด พัดพัดพัดอ้าวโยกโยกจะไปตลาดไปเดินหน่วยนาจะลูกลูกค้ายกมือซ้ายขึ้นคุณแม่เลยซื้อพัดมาพัดพัดพัดเออสายพัดเออ
ตอนนี้เราถือพัดแล้ว
คุณแม่ได้ซื้อพัดมาให้ลูกลูกค้าได้ลองพัดดู
พัดพัดพัด พัด
เอาไปเรื่อยนะอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
อย่าหยุดนะ
คุณแม่ฉันไปตลาดคุณแม่ฉันไปตลาดไปเดินหน่วยนาลูกคุณขา คุณแม่ซื้อกันไปมาฝ
สองนิ้วสองนิ้ว
มากันไกลมากันไกลไกลครับ
ห้าม ทำไปด้วยทำไปด้วยทำไปด้วย
ไกลครับเออ ไกลครับมากันไป แม่ไปซื้อกันไกลมาให้ลูกผูกขาเลยลองตัดดูอาตัด
ไปไป
พัดตัดพัด พัดตัดพัดเอออย่าหยุดนะอย่าหยุดนะมาเรื่อยอ่าคุณแม่นั้นไปตลาดคุณแม่นั้นไปตลาดไปเดินหน่วยนากับลูกลูกขาคุณแม่เลยซื้อจับ
ขาซ้ายขาซ้ายอย่าห้ามหยุดห้ามหยุด
ขาขาซ้ายขาซ้าย
ห้ามหยุดสามอย่างแล้วสามอย่างแล้ว
พัดไปพัดไป คุณแม่นั้นไปตลาดไปเดินหน่วยนา
สามอย่างเลย
กับลูกลูกขา คุณแม่เลยซื้อจักรมา คุณแม่เลยซื้อจักรมาให้ลูกลูกขาเลยลองเย็บดูอ้าวเย็บ
สามอย่างแล้วสามอย่างแล้ว เย็บเย็บตัด
ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็พัดแล้วก็ตัดแล้วก็เย็บเออสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เย็บตัด เอาต่อไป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 
คุณแม่นั้นไปตลาดคุณแม่นั้นไปตลาดไปเดินหน่วยนากับลูกลูกขาคุณแม่ไปซื้อจักรยานมา ขาปั่นจักรยาน
เชียร์ เชียร์
แม่ซื้อจักรยานมาให้ลูกลูกขาได้ลองปั่นเชียร์
เชียร์เชียร์
เย็บ
ปั่นตัด
ตัดเออทำไม่ได้ทำไม่ได้
ปั่นตัดเย็บ
เออสุดยอดสุดยอดสีฟ้าสุดยอดเลย
เย็บปัด
อ้าวคุณแม่ฉันไปตลาด
เยี่ยมเยี่ยม มีมีด
คุณแม่ฉันไปตลาดไปเดินหน่วยนากับลูกทุกขาคุณแม่ได้ซื้อตุ๊กตา
ตกใจยกหัวยกหัวด้วยอ่ะ
คุณแม่ได้ซื้อตุ๊กตามาของเราเองสุขใจสุขใจเป็นของเราเองสุขใจสุขใจ
เอายกหันหน้าเข้ามา
ลมบกลมทะเลอากาศทะเลทำให้เราสดชื่นพรุ่งนี้จะไปทะเล ลมทะเลอากาศทะเลทำให้เราสดชื่น ลมบกพัดตอนกลางวัน ลมบกพัดตอนกลางวัน
อยู่ที่หน้าอกครับ เอาไว้หน้าอก
ลมทะเลนะ ทะเล อารมณ์ ทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล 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 ลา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  ลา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  ลมบกลมทะเลอากาศทะเลทำให้เราสดชื่น ลมบกลมทะเลอากาศทะเลทำให้เราสดชื่นลมมา ลมบกตอนกลางวัน อารมณ์บกพัดตอนกลางวัน ส่วนลมทะเลนั้นละพัดตอนกลางคืน
เยี่ยม
ทะเลทะเลทะเล ไปทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล ทะเล ทะเลทะเลลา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 ลมบก ลมทะเลอากาศทะเลทำให้เราสดชื่น
วันพรุ่งนี้นะครับ
ลมบกลมทะเล อากาศทะเลทำให้เราสดชื่น ลมบกพัดตอนกลางวัน
แถว
ลมบกพัดตอนกลางวัน
ลมทะเล
ลมทะเลนั้นละพัดตอนกลางคืน ทะเลทะเลทะเล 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 ทะเลทะเลทะเลเอ้าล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 าหมุนครับลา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 หมุนอีกลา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  ลาลาลา ลาลาลา